ครับผมรอบนอกวันนี้เราอยู่กันที่วัดพิชิตปิตยารามนะครับอยู่ที่คลอง13ธัญบุรี ตอนนี้ฝนตกนะ แต่ที่เห็นคุณหมูเปียกนี่ไม่ใช่ฝน เห <laughs> งื่อ ไม่รู้เป็นไรนะครับพักนี้เหงื่อออกง่ายมาก นะ ดูดิเหงื่อล้วนๆมาแห่นาคนะครับวันนี้ นะเหมือนเดิมนะครับสำหรับรอบนอกคุณหมูก็ไม่ได้เน้นที่ไปเกาะแต่วงนะครับเพราะว่าแต่วงเรามีคลิปหลักของเราอยู่แล้วนะครับมีกล้องหลักของเราที่ถ่ายแต่วงอยู่แล้วนะครับนะก็จะเน้นเป็นการรีวิวบรรยากาศภายในวัดนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบว่าแต่ละวัดเป็นไงบ้างนะครับ นะเพราะว่า หลายๆท่านก็ request มาบอกให้คุณหมู ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูหน่อยนะบางทีดูแต่ข้างในนะครับดูแต่ข้างในเห็นแต่นางรำเห็นแต่วงอะไรเงี้ยอยากเห็นบรรยากาศวัดบ้างได้ครับผมจัดไป ก่อนอื่นไปดูแต่วงกันก่อนนะครับ เล่นไม่ทันเหรอ กำลังดีกำลังดี เล่นได้ทัน โอเคเดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศรอบๆของการแห่นะครับ วันนี้คนเยอะนะครับ คนเยอะที่เห็นยังไม่ เขาเรียกยังไม่เต็มนี้เพราะว่าเขาหลบฝนกันอยู่เมื่อกี้ฝนตกนะครับ นี่กำลังทยอยมานะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะครับทุกคนก็ต่างเอาตัวรอดกัน <laughs> นะโบสถ์ที่นี่ก็เป็นทรงมาตรฐานนะครับทรงมาตรฐานเลยนะเหมือนวัด ทั่วไปนะครับแต่ว่าข้างในก็จะเป็นห้องกระจก นะซึ่งคุณหมูก็ยังไม่กล้าขึ้นไปถ่ายนะครับ ยังไม่กล้าเข้าไปดูข้างใน นะส่วนรอบๆโบสถ์ก็เหมือนเดิมนะครับมาตรฐานทั่วไปก็จะมีโกศมีเจดีย์ นะอยู่รอบๆนะ ข้างๆนี้เป็นกุฏิพระนะครับ นะที่นี่ก็อยู่ที่คลอง13นะครับ คลอง13ธัญบุรีนะไปอีกหน่อยนึงก็จะเป็น องครักษ์นะครับองครักษ์นครนายกแหละนะครับที่นี่ก็อยู่ใกล้ๆกับนครนายกแหละ นะราคาเดียวกันนะครับ ปทุมธานีนครนายกเนี่ยราคาเดียวกันแต่ว่าต่างกันตรงที่ปทุมธานีคุณหมูจะไม่รับงานรับนาคนะครับจะรับแค่ที่นครนายกนะเพราะว่าที่ปทุมธานีโดนขิงไว้เยอะ นะโดนขิงไว้เยอะว่ารับนาคกันที 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็เลยอ่ะโอเคในเมื่อโดนขิงแบบนี้เราก็ไม่รับเพราะว่าเราก็ไม่เอาเด็กเรามาเสี่ยงเหมือนกัน ก็เลยเน้นแค่รับแห่นาคนะครับเลยไม่ได้รับงานรับนาคเนาะ ข้างๆโบสถ์นี่ คุณหมูเรียกว่าหลังวัดแล้วกันนะข้างๆโบสถ์นี่หลังวัดนี่ก็จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถ กว้างเลยนะครับนะกว้างเลย นะมีเครื่องหมายชัดเจนนะครับมีช่องจอดรถแล้วก็เมื่อเช้าเรามาจอดข้างหน้าแล้วก็เห็นช่องจอดรถไม่กว้างมากนะคุณหมูก็เลยกังวลว่าเอ๊ะเราจอดไว้แล้วรถเขาจะมาปิดทางปิดช่องเราหรือเปล่าเพราะว่าที่จอดรถมันแคบอะไรที่ไหนได้อ๋อมีข้างหลังด้วย <laughs> ที่นี่อยู่ติดคลองเลยนะครับอยู่ติดคลอง13นะข้างหลังนี่เป็นกุฏิพระนะครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้น แต่คงไม่กล้าเดินไป รีวิวอะไรมากเพราะว่าหมานะครับ นะสำคัญเลยเวลาถ่ายงานในวัดเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยกล้าซอกแซกเท่าไหร่นะครับ นะเอาว่าเท่าจุดเท่าที่ไปได้แล้วกันนะครับ แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นศาลาอะไรนะ ให้เด็กๆบรรเลงไปนะครับ สำหรับที่นี่ก็ราคาก็เวลาละ 20,000 นะครับ เวลาละ 20,000 บาท แต่งานนี้เจ้าภาพเขาแห่เช้าเจ้าภาพก็จะเสียเยอะหน่อยนะครับก็คือ 20,000 บวกค่าที่พักด้วยนะครับหมูเดาว่าค่าที่พักเมื่อวานประมาณสัก 3-4 พันประมาณนี้นะครับ นะก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าภาพก็น่าจะจ่ายเยอะอยู่นะก็แล้วแต่นะครับถ้าเจ้าภาพไหนรับได้ก็เราก็มาได้นะครับนะไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าเรื่องรับนาคนะครับเรื่องรับนาคที่ปทุมธานีเนี่ยขอบาย <laughs> ยอมนะบอกเลยยอม นะเพราะว่าพวกเขาขิงกันไว้เยอะนะครับแต่ว่าแห่นานปกติจะแห่นานแห่ 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่มานะครับนะก็มาแห่นาคอย่างเดียวพอเช้าๆอย่างเงี้ยนะครับเอาแค่พอสนุกตูมตามไปเพราะว่าเราก็ไม่ชอบอยู่นานอยู่แล้วนะครับ นะคุณหมูก็เป็นคน เล่นดนตรีที่แบบแอนตี้การดื่มแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับบางทีเราพาเด็กๆไปเล่น แห่แล้วก็มีคนกินเหล้าเดินไปแบบบางทีก็ไม่เดินหรอกนั่งแช่กันอยู่นะบางทีไปกลางถนนแดดร้อนๆพวกเขาก็นั่งแช่กันบนรถแล้วพวกเราก็เล่นไปอะไรเงี้ยกว่าจะถึงบ้านงาน มันนานนะครับเราก็ไม่ชอบ แบบนี้ด้วยเราก็เลยแบบโอเคไม่รับงานรับนาคนะครับ ไม่รับเฉพาะบางที่นะ <laughs> บางที่ที่เขาแห่ปกติก็รับอยู่นะครับ แห่ได้หนึ่งรอบแล้ว ดันไว้ครับดันไว้ <laughs> เดี๋ยวจบเร็ว โอเคเดี๋ยวพาไปดูต่อนะครับ ส่วนฝั่งนี้ของโบสถ์ก็จะเป็นศาลาอภิธรรมนะครับศาลาอภิธรรมกับศาลาจัดงานต่างๆเนี่ยเป็นที่เดียวกันนะครับ
ไม่ยังบอกน้องเล็ก
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เรานั่งกินข้าวกันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กุฏิพระน่าจะเยอะนะเห็นกุฏิเพียบเลยนะครับ กุฏิเพียบเลยพระน่าจะเยอะแล้วก็เมื่อกี้เรานั่งกินข้าวกันตรงนี้ นะก็คิดเล่นๆว่าเอ้ยถ้าเกิดเขาแห่จากตรงนี้มาเข้าโบสถ์เลยมันน่าจะใกล้นะครับ <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้ก็มีการ นะเริ่มแห่จาก ข้างหน้าวัดนู้นนะข้างหน้าวัดแล้วก็อ้อมมาเข้าหลังโบสถ์อันนี้ได้นะครับอันนี้ได้ไม่งั้นมันจะจบเร็วเกินไป นะพื้นที่วัดก็มีประมาณนี้นะครับนะส่วนห้องน้ำก็ ยังเข้ายากอยู่
น้องที่ไหนน้องก็ต้องเดินตามขบวนไปกับพี่โบพี่เหนือไอ้น่ะ โอ้โหแม่ไป
<laughs> ยายตะโกน หาหลานลั่นเลย พัดกับหลงกับหลานเมื่อกี้นี้ แล้วก็ธรรมดานะครับมากับหลานเล็กๆเนี่ย ถ้าหายไปหาไม่เจอนี่ก็เดือดร้อนเหมือนกัน เนี่ยครับลานข้างหน้าหมูว่าวัดที่นี่ เป็นวัดที่สิ่งก่อสร้างเยอะมากนะครับนะก็พื้นที่โล่งจะน้อยนะครับ พื้นที่ว่างจะเหลือน้อยแล้ว นะเพราะว่าเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างนะครับก่อสร้างก็มีอาคารอะไรต่างๆนะบ่งบอกถึงการ พัฒนาไปในทาง อีกทางหนึ่งนะครับ วัดพิชิตปิตยาราม ตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามแยกครับผม สะพานข้ามแยกคลอง13นะครับเมื่อเช้าเรามาจากทางนู้นเอ้ยเมื่อคืน เรามาพักที่ คลอง11นะครับนะเรามาจากเราออกมาตรงนี้เลยออกมาจาก อะไรวะ ฉะเชิงเทรา นะเราออกมาจากเราเข้ามาทางฉะเชิงเทราแล้วก็โผล่มาจากมาเส้นนี้เลยนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูการแห่กัน นะเด็กๆไม่รู้ได้กี่รอบแล้วนะครับวันนี้แหมเห็นเขาเดินเร็วเหลือเกินนะน่าจะดันไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ในงานก็มีอาหารมาบริการนะครับนะก็อร่อยมากอาหารอร่อยมากเหมือนเขาจ้างมืออาชีพมานะครับฝั่งนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยว นะครับ นะส่วนสถานที่จัดงานก็ พอได้อยู่นะครับ นะก็รองรับแขกได้ประมาณสัก100-200 คนนะครับ โอเคได้2 รอบแล้ว ทีแรกฝนตกแรงนะตอนนี้ก็เริ่มไปปล่อย สวัสดีครับ อยู่แถวนี้แหละครับ ไปเต้นด้วยกัน ดีมีคนดันไว้กลัวจะจบเร็วนะ กลัวจะจบเร็วเพราะว่าเรามาไกลทีเราก็อยากเล่นให้แบบเล่นให้คุ้มนะครับ นะสักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีนะครับอย่างเร็วๆนี้สักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี เราไปดูตัวตึงเนี่ย โอเคเดี๋ยวคลิปรอบนอกไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ กลัวจะแห่จบเร็วก็เลยไม่ได้เล่าอะไรยาวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไปดูคลิปเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube ประถมอินดี้นะครับผมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ